อืมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ integrate เนาะ แต่ก็จะเป็นแนวแทนค่าตัวแปรเป็น ก็คือ u dv เนี่ย จริงๆก็คือการ integrate โดยใช้การสูตรของการ diff ผลคูณนะครับ ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น integrate เนาะ u dv นะครับ เท่ากับ uv ลบ integrate v du นะครับ ประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำสามารถกด pause แล้วก็ลองดูได้นะครับ แต่สำหรับใครที่เสร็จแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อะ ข้อหนึ่งก่อนนะครับ อ่าในเมื่อเขาบอกว่า u มันคือ x ถูกเปล่า ดังนั้น du ก็เลยเป็น dx ต่อมา dv นะครับ เขาบอกอยู่แล้วว่ามันเป็น e กำลัง สองเอ็กซ์ เนาะ ดังนั้น v ก็คือ integrate ขึ้นมาถูกไหมครับ ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สองเอ็กซ์ นั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะไปไวนิดหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือจะได้ว่า integrate x e กำลัง สองเอ็กซ์ dx ก็ต้องเท่ากับ uv เนาะ ก็คือเอาคูณกันก็เป็น หนึ่งส่วนสอง x e กำลัง สองเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ลบ integrate v du เนาะ ก็คือ integrate หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สองเอ็กซ์ dx นะครับ อาซึ่งมันก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง x e กำลัง สองเอ็กซ์ เนาะ คูณตัวนี้ก็คือคูณ สอง เข้าไปนะครับหาร สอง ก็เป็น สี่ ตรงนี้นะครับ ก็เลยเป็นลบ หนึ่งส่วนสี่ e ยกกำลัง สองเอ็กซ์ บวก สี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อต่อมาข้อต่อมานะครับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับครับ ข้อนี้เขาบอก x คือ log x เนาะ ก็คือเอ๊ย u คือ log x ดังนั้น du ก็คือ หนึ่ง ส่วน x log x นะครับเอ๊ยหนึ่งส่วน x dx เฉยๆเนาะหรือหนึ่งผิดนิดหนึ่งดังนั้น dv นะครับ ถ้า integrate ก็คือ v จะต้องเท่ากับ มันคือสองส่วนหนึ่งส่วนสามเอ๊ยหนึ่งส่วนสองใช่ไหม integrate มาก็เป็น สองส่วนสาม x ยกกำลัง สามส่วนสองนั่นเองนะครับ ดังนั้นไปเร็วๆหน่อยก็คือ integrate เนาะ square root x log x นะครับ dx ก็ต้องเท่ากับ uv คูณกันก็คือ สอง สองส่วนสามเนาะ x ยกกำลัง สามส่วนสอง log x นะครับ แล้วก็ลบด้วย integrate v du ก็คือ สองส่วนสาม x กำลัง สามส่วนสอง du คืออะไรครับ หนึ่งส่วน x dx ก็จะต้องยุบกลายเป็น สองส่วนสาม x กำลัง สามส่วนสอง log x เนาะ ส่วนตัวด้านหลังนะครับอะอันนี้ integrate ตรงปกติเนาะคือ x ตัดกันก็เหลือ square root x ปกติ ก็ได้เป็นลบสี่ส่วนเก้าเนาะ x ยกกำลัง สามส่วนสองอีกรอบหนึ่งนะครับบวกสี่นะครับต่อมานะครับคนต่อมาคนต่อมาเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอาคราวนี้ u คือ x เนาะก็คือ du ก็เลยเท่ากับ dx นั่นเองง่ายนิดเดียวนะครับ dv คือ cos สี่เอ็กซ์ เนาะแล้วถ้าเรา integrate ใช่ไหมดังนั้นมันคือ integrate แบบนี้เนาะปึ๊บปึ๊บแต่จริงๆมันไม่ใช่ x ธรรมดานะครับมันเป็น สี่เอ็กซ์ ใช่เปล่าเราเลยเติมสี่หารสี่ลงไปนะครับเลยได้กลายเป็น diff อะไรได้สเอ่อ diff อะไรได้ cos เอ่ยก็คือ sin ถูกไหมข้างหลังข้างซ้ายคือ sin ข้างซ้ายคือ y ขวาก็คือ sin สี่ x นะครับแต่เราอย่าลืมเรามีส่วน สี่ ตรงนี้ก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสี่ sin สี่ x จากตรงนี้ก็เลย integrate u dv เนาะก็จะต้องเท่ากับ u v นะครับก็หนึ่งส่วนสี่ x sin สี่ x นั่นเองแล้วก็ integrate นะครับ v du ก็คือหนึ่งส่วนสี่ sin สี่ x du ก็คือ dx เนาะแล้วเราก็แทนเหมือนเดิม สี่ส่วนสี่ตรงนี้ ก็เลยจะเป็น หนึ่งส่วนสี่ x sin สี่ x นะครับ integrate เอ่อ integrate sin ได้ลบ cos เนาะก็จะเป็นบวกนะครับหนึ่งส่วนสิบหก cos สี่ x แล้วก็บวกสี่นะครับข้อสุดท้ายนะครับเออสำหรับใครที่จำไม่ได้เนาะก็คือเราต้องจำก่อนว่าเอ่อโอเคโทษทีครับเมื่อกี้อาจจะมี lag ๆไปนิดหนึ่งเนาะเออมาต่อนะครับก็คือว่าเฮ้ยเรามีเอ่อ integrate arc sin x ใช่ไหมนะครับ arc sin x คืออะไร ก็เป็น inverse ของ sin ปกติใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะต้องจำนิดหนึ่งก็คือเอ่อข้อเนี้ยมันเป็น u เท่ากับ sin inverse sin ใช่ไหมเราจะต้องจำว่า du คืออะไรก็คือหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง dx อันนี้อาจจะต้องจำหน่อยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ proof อะ proof ไปเนาะว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ dv เท่ากับ dx นะครับอันนี้ง่ายเลยย้อนกลับมาก็คือ v เท่ากับ x ดังนั้นถ้าเรา integrate นะครับก็คือจะได้เป็น uv เนาะก็คือ x sin inverse x นะครับ แล้วก็ลบ integrate v du เนาะส่วนหนึ่งลบ x กำลังสอง แล้วก็ dx ถูกเปล่านั่นคือจะเป็น x นี่ dx ถูกไหมครับอืมงั้นถ้าเราแทนเข้าไปปึ๊บอันนี้อาจจะคล้ายๆ u นิดหนึ่งวันนี้ d กำลังสองใช่ไหมก็คือเป็นหนึ่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องมีคูณสองก็คือต้องหารสองมาด้วยนะครับต่อไปครับเฮ้ยไม่ชอบทายตรงนี้เนาะก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งลบ x กำลังสองเสียนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บไอ้ข้างหน้าก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวกด้วยนะครับอันนี้อาจจะไปไวนิดหนึ่งถูกไหมนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็น x sin inverse sin x เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะ integrate ออกมานะครับก็คือมันจะกลายเป็นเหมือนหนึ่งส่วน square root u ใช่ไหมก็คือ u กำลังลบหนึ่งส่วนสองก็ integrate ขึ้นมาก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสองเนาะ integrate ขึ้นมาได้หนึ่งส่วนสองก็คือหารกันตัดกันก็คูณด้วยสองส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คูณด้วย square root หนึ่งลบ x กำลังสองนี่แล้วก็จะลืมบวกสี่แล้วก็จะเป็น x sin inverse x นะครับบวกด้วยหนึ่งส่วนสองเอ่อหนึ่งสองตัดทิ้งเนาะลืมไปแล้วนะครับหนึ่ง x กำลังสองบวกสี่นะครับสำหรับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับก็หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ลงมาถามได้ในใต้คอมเมนต์นะครับหรือส่งมาทางเอ่อช่องทางใน description ได้ด้วยนะครับขอบคุณครับ